เป็นคนยิ้มด้วยความสุขผ่านคณิตคนเดียวอะ เขาได้คะแนนน้อยกว่า9รับไม่ได้
มา เอ้ย สวัสดีค่ะ ดีค่ะ ต่อจากคาบที่แล้วเราเรียนเรื่องอัตชีวประวัติ คือประวัติของตัว เราเองนะคะ ทีนี้เรารู้จักประวัติตัวเองแล้วมันก็จะมีอีกชื่อหนึ่งว่าชีวประวัติ คือประวัติของบุคคลอื่น ใครก็ได้ในโลกนี้ นะคะ จะมีชีวิตอยู่แล้วก็ได้ หรือว่า จะตุยเย่ไปแล้วก็ได้หมดนะคะ ชีวประวัติคืออะไร คือการเขียนประวัติบุคคลที่น่าสนใจ นะคะ หรืออาจจะมีตัวตนอยู่จริงบนโลกใบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ เซอร์ไอแซคนิวตันอย่างนี้ มีชีวิตอยู่จริงไหม จริง ไม่จริงอะไรเขามี แต่เขาไปแล้วนะคะ สามารถเป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิตให้เราได้นะคะ มีความ ประสบความสำเร็จ หรือว่าจะล้มเหลวก็ได้ เพื่อเป็นข้อคิดและคติเตือนใจให้เรา สองนะหนูจะนำเสนอในรูปแบบไหนก็ได้ เราจะเห็นเนาะ มันจะมีหนังภาพยนตร์ที่นำเสนอชีวประวัติ ความเป็นมาอย่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ออกมาเป็นกี่ภาค 4-5 ภาค 5 ภาคนะคะ เป็นมหากาพย์เลย คือเป็นชีวประวัติ แต่ทำมาเป็นในรูปแบบของภาพยนตร์ ให้เรารู้ว่า อ๋อ ตั้งแต่แรกเริ่มเลยเนี่ย เขาโตมายังไง เขาเกิดที่ไหน แล้วเขาไปเป็นเชลยไหม หรือเขายังไง เขาสู้รบกี่ครั้ง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด กว่าจะขึ้นครองราชย์ แล้วพอครองราชย์เสร็จเขาไปตีเมืองนู่นเมืองนี้ยังไงน่ะ คือชีวประวัติ แต่ในรูปแบบภาพยนตร์ นะคะ แต่เนี้ย มันมีทั้งแบบภาพยนตร์ แบบเพลง แบบหนังสือ หรือบทความก็ได้นะคะ อาจจะประกอบไปด้วยข้อมูลส่วนตัวของบุคคลท่านนั้นๆ คือ 1 พ่อแม่เป็นใคร เกิดที่ไหน ทำงานอะไร เรียนจบ ที่ไหนมา อย่างสมเด็จพระนเรศวรเราก็จะรู้ละ เป็นพ่อ เป็นลูกของใคร มีพี่สาวน้องสาวไหม เติบโตที่ไหน มีความประวัติความเป็นมาชีวิตตั้งแต่เกิด จนครองราชย์จนอะไรเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะคะ เป็นทำนองนั้นเนาะ แต่ถ้าเกิดเขาเสียชีวิตแล้ว บุคคลนั้นนะ ปัจจุบันนี้นะ วันนี้เสียชีวิตแล้ว อาจจะเล่าไปถึงว่า เฮ้ย เขาเสียชีวิตเมื่อไหร่ จากไปด้วยอะไรนะคะ เนาะ เป็นการนำเสนอเรื่องราวประสบการณ์มุมมองของบุคคล รวมทั้งเกร็ดความรู้เล็กๆที่เราจะได้ผ่านชีวประวัติของบุคคลนั้นๆ เนาะ ประเภทของชีวประวัติคือ 1 แบบจำลองลักษณ์ แบบจำลองลักษณ์คืออะไร คือการอธิบายรูปร่าง อุปนิสัย รสนิยมของเขา เราอาจจะเน้นไปด้านนั้นก็ได้ นะคะ 2 แบบสดุดี อันนี้คือยกย่อง เจ้าของประวัติ อย่างที่ครูบอกไปก็คือสมเด็จพระนเรศวร หรือ ใกล้บ้านเราก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ กล่าวถึงด้านดีที่เราควรยกย่องและเป็นแบบอย่าง ถ้าเป็นของไทยเราก็คือจะเป็น บรรพบุรุษเนาะ เป็นเขาเรียกว่าอะไร นักรบ คอยกู้ชาติบ้านเมืองนะคะ ไปออกรบอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นทำนองนั้นนะคะ ต่อไปแบบรอบวง คือการนำเสนอคำ สำคัญเฉพาะด้านใดด้านหนึ่ง จะมีการนำเสนอข้อเท็จจริงมากกว่าการกล่าวสรรเสริญ แต่ถ้าแบบสดุดีจะเป็นการ โอนเอนไปทางการกล่าวสรรเสริญด้วยนะคะ และสุดท้ายคือแบบประเมินค่า คือการเขียนถึงคนที่ยังมีชีวิตอยู่ณปัจจุบัน โดยเน้นไปที่ผลงานหรือว่าความสำเร็จของบุคคลนั้นๆ เช่นหนูอาจจะเอาเป็นคุณตาปัญญา ที่เป็นเจ้าของอะไร รู้จักไหม เจ้าของอาณาจักร Workpoint นะคะ ว่าทำยังไง บางคนบอกใครอะ ก็รายการเจนอะไรนะ มันท้องว่าเจนเนี่ย เจนอะไรนะ ที่เอาเด็กมาแข่ง เจนนี่ อัจฉริยะพันใหม่ อะไรสักอย่าง something หรือรายการ ร้องข้ามกำแพง เคยดูไหมคะ ไปอยู่แห่งหนตำบลไหนเนี่ย อ่ะ นักเรียนโรงเรียนต้นทางไม่รู้จัก นะคะ หรือ ไม่อะไรนะ ที่ ไม่ปลดหนี้ลูกไม่สร้างหนี้ไม่น่ามีใครไปออกนะคะ ที่เอาคนมาร้องเพลงอ่ะ แล้วก็ มีคนหนึ่งที่ดังๆ ชื่ออะไรนะ ที่เขาได้200สมัยอ่ะ ไลอันนะ ถ้าบ้านใครอยู่กับคุณตาคุณยาย ครูเชื่อว่าหนูจะได้รู้จักไลอันแน่นอนค่ะ จริงไหมคะ ใครที่อยู่บ้านอยู่กับคุณตาคุณยายถึงจะรู้จักไลอัน อันนี้คือชอบโดยส่วนตัวเนาะ หรือรายการอะไรนะ ที่เขาแบบแจกอะแจกของ ปัญญาปันสุขนี่ เราได้แฟนพันธุ์แท้ของคุณตาปัญญา นี่คือถ่ายทอดสดได้ยินน้ำตาไหลนะคะเนี่ย รู้เลยว่าเด็กโรงเรียนปากพีชเป็นติ่งนะคะ ติดตามทุกรายการจริงๆ อ่ะ อันนั้นก็ได้ หรือจะเป็นนักร้องไอดอลเกาหลีของหนู หรือจะเป็นศิลปิน หรือจะเป็น คือถ้าเกิดเราชื่นชอบผลงานศิลปะอาจจะเป็นคนที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วเขาวาดรูปเก่งๆงานก็ได้เงี้ยเนาะ ได้หมดเลย นักธุรกิจหรืออะไรได้หมดทุกแขนงสาขาวิชานะคะ เราจะเขียนยังไง เขียนชีวประวัติ หนึ่ง เราต้องรู้จักเขาก่อนเนาะ ก่อนอื่นอะ โดยส่วนตัวแล้วการที่เราจะเขียนชีวประวัติของใครคนใดคนหนึ่ง เราคงไม่เอาคนที่เราไม่รู้จัก ถูกไหมคะ เพราะมัน เราจะเขียนออกมายังไง มันเขียนไม่ได้ คือใครเนี่ย นายเอคนนี้คือใคร เราไม่รู้จัก เราต้องหนึ่งก็คืออาจจะเป็นบุคคลที่หนูชื่นชอบในดวงใจ เช่น ครูที่ปรึกษา ว้าว อย่าเลย <laughs> ใคร แวนโกะได้ อันนี้คือเขายังมีชีวิตอยู่ไหมคะ อ๋อ เขามาดังเพราะเขา ตุยเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ตุยแล้วค่อยมาดังเนี่ยแหละค่ะ เลยน่าสนใจไง ต่อมา 2 เขียนประวัติบุคคลคนนั้นนะคะ ว่าเขาประสบความสำเร็จหรือว่าล้มเหลวในชีวิตยังไงอย่างเพื่อนที่พูดมาเมื่อกี้แวนโกะ ครูก็พอรู้จักบ้าง เหมือนเคยคุยกันแกล้งๆเนาะ <laughs> ไม่เคยคุย ไม่เคย มันเป็นฟีลแบบ คือเขาวาดรูปมาตลอดเลย ใช่ไหม แต่ว่า มันยังไม่ประสบความสำเร็จสักทีอ่ะ มันไม่มีใครเก็ต การศิลปะของเขาในแขนงนั้น แต่พอเขาได้ ตุยไปแล้วนั้น ผลงานของเขากลับ โด่งดังไปทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะ ทั่วโลก ทั่วจักรวาล คืออาจจะมี คือความสำเร็จหรือว่าความล้มเหลวเนี่ย มันอาจจะให้ข้อคิดอะไรต่างๆกับคนที่มาอ่าน รวมถึงแม้กระทั่งตัวเราเองด้วย เราถึงชื่นชอบเขานะคะ 3 ควรชี้เห็นว่า 1 เขาเป็นคนยังไง คนคนนี้เขาเป็นคนยังไง แล้วทำไมเขาถึงมีบุคลิกลักษณะนิสัยอย่างนั้น เช่นเดียวกันเราทุกคน ทำไมเราถึงมีบุคลิกแบบนี้ ทำไมคนคนนั้นมีมุมมองความคิดแบบนั้นล่ะ ทำไมคนนี้มีมุมมองความคิดอีกแบบนึง อาจจะเป็นเพราะสิ่งแวดล้อมของเรา ที่มันมาไม่เหมือนกันนะคะ เช่นเดียวกันกับคนที่ประสบความสำเร็จหรือว่าล้มเหลวหรือว่าต่างๆ ก็คือมีมุมมองความคิดแตกต่างกัน ต่อไปเขียนด้วยความจริงใจ ปราศจากอคติ และไม่ใช้สำนวนที่ยกยอจนเกินความจริง เช่น ฉันชอบศิลปินคนนี้มาก ก็คืออวยไส้แตกเลยได้ไหม ก็ไม่ขนาดนั้นนะคะ โอเค มันนักเรียนจะเห็นความเหมือนความต่างระหว่างชีวประวัติกับอัตชีวประวัติ เนาะ ชีวประวัติคือเขียนถึงบุคคลอื่นที่เราสนใจหรือเราชอบ แต่ถ้าอัตชีวประวัติคือเขียนถึงตัวเราเองในเรื่องราวที่เราอยากจะนำเสนอ จุดเหมือนกันของสองอย่างนี้คือการเขียนเรื่องราว ที่เราสามารถนำเสนอให้ผู้อื่นทราบได้นะคะ นี่ก็คือ อุ๊ยครูทำผิด ครูใส่ข้อมูลสลับกัน ใช่ไหม มีใครดูออกไหมคะ ไม่ได้ทำผิด ครูเป็นกิจกรรมเสริม ให้นักเรียนเอ๊ะนี่นักเรียนเอ๊ะหรือยังว่าตรงไหนผิดนะ อุ๊ย ตรงกลางกับ ซ้ายหรือขวา ขวา อุ๊ย ปรบมือให้ตัวเองค่ะ ครูไม่ได้ทำผิด มันเป็นการรีเช็คว่าที่ผ่านมาแล้วเราเรียนแล้วเข้าใจได้ว่าอย่างไรนะคะ ความจริงแล้วมันต้อง สลับกัน มันต้องสลับที่กัน โอ้ย เนี่ยแหละมันคือกิมมิคลูกกิมมิคในการเรียนรู้วันนี้นะคะว่านักเรียนลืมเรื่องราวของคาบที่แล้วหรือยังน่ะ ไม่ลืมจริงๆ โอเค อันนี้ตัวอย่าง ชีวประวัติ อันนี้เขาทำมาบ้องแบวนะคะ เป็นของ ปาล์มครูไม่รู้จัก เป็นการส่วนตัว อาจจะเป็นไม่ใช่ปาล์มเรา อ๋อ เขาเป็นนักดนตรี อ๋อ วงมีน รู้จักไหมคะ ครู ไม่รู้จัก <laughs> นี่เขาจะบอกมาเลยว่า โอ๊ย คนคนนี้ชื่อใครนะ ชื่อปาล์ม เกิดเมื่อไหร่ เรียนที่ไหน อุ๊ย อาชีพอะไร ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่นะคะ ต่อมาผลงานเนี่ย คือถ้าเป็นบุคคลอื่นเราต้องพูดถึงความสำเร็จของเขาเนาะ หนึ่ง อุ๊ย เขาเป็นผู้กำกับค้างคาวกินเค้ก เราอาจจะยังไม่เกิดไงลูก น่า หนูเกิดได้2 ขวบ หนูน่ายังจำไม่ได้ ตอนนั้นอาจจะบูมมาก ต่อไป อ๋อ เป็นอะไรอีก มีคอนเสิร์ตด้วยนะ ได้รับรางวัลด้วย ต่างๆ ชิงถ้วยพระราชทานด้วยนะคะ ตอนเรียนอุดมศึกษา ต่อมา ในปีนี้เขาร่วมก่อตั้งอะไร ตืดตืดตืด ออกผลงานเพลงกับ Love It ด้วยนะ โอเค และก่อตั้งค่ายเพลงด้วย อ๋อ ก็เพลงอันนั้นปะ ช่างเหอะ ครูก็ไม่ อุ๊ย ไม่แน่ใจ อ่ะ ช่างมันเถอะ ต่อไป อ้าว พี่ปาเหมือนกัน คนเดียวกัน ทำไมครูเอาคนเดียวกันมา เหมือนกันเลย โอเค จบ เหมือนกัน อันนี้อาจจะแบบว่าตกแต่งฉ่ำ แต่ถ้าเกิดบางคนก็ไม่ใช่ว่าเอามาแต่ข้อมูลนะลูก แล้วก็มีรูป อยู่กระจึงนึงนะ ไม่ค่ะ ก็พยายาม balance เดี๋ยวขออนุญาต เปิดของครูกะทิ
ฮัลโหล
อ่า
เปิดหนังสือเรียนหน้าที่ 72 ลูกหนูจะเห็นประวัติของพลเอกกรมพระ
ว้าว
ยานริศรานุวัติวงศ์อันนี้เป็นคนแต่งเพลงชาติใช่ไหม ใช่ไหมเป็นคนแต่งเพลงชาติไทย ใช่ไหมคะ ลองอ่านดิ กูจำไม่ได้ เอาไมค์ตีกัน นะคะ อันเนี้ยเป็นลักษณะแบบบอกเล่าประวัติล้วนๆซึ่งถ้าเอาจริงๆเนี่ยน่าสนใจไหม มันไม่มีสีสันไม่มีอะไรเราส่วนใหญ่เราจะดูรูปเป็นหลักใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยคือสารคดีชีวประวัติโดยเพลงสรรเสริญพระบารมีโทษทีค่ะ
อ่า
หรือ
หรือจะบนกระดานตอนนี้
ดูบนจอลูก
ว้าวคนที่เราเพิ่งกล่าวถึงไปเมื่อสักครู่
แวนโกะ แวนโกะ
เหมือนรู้แวนโกะนะคะอันนี้ก็จะมีรูปของเขา รวมถึงประวัติแล้วก็มีผลงานนี่ รูปนี้คือรู้เลยว่า แวนโกะคือจึ้งคือรู้เลย บนโลกใบนี้
<laughs>
มีคนเดียวที่วาดรูปชนิดนี้นะคะอันนี้ก็ได้เนาะก็คือเป็นข้อมูลของเขารัวๆรวมถึง
ได้ เป็นข้อมูลหรือหนูจะแยกมาแบบเมื่อตัวอย่างแรกก็คือประวัติของเขา
แล้วก็ผลงาน
ประวัติการศึกษาประวัติการทำงานผลงานนะคะฉะนั้นให้เราเลือกบุคคลที่เขามีชื่อเสียงบุคคลที่อาจจะมีความสำคัญอาจจะเป็นพวกนักอนุรักษ์ก็ได้อย่างเช่น ที่เสียชีวิตไปแล้วก็คือสืบนาคเสถียร
เออ
สุนทรภู่เงี้ย
นี่
แต่ว่าทีเนี้ยเนื้อหาบางเว็บอ่ะมันจะละเอียดมากฉะนั้นถ้าหนูจะเอามาอยู่ในหนึ่งหน้ากระดาษ A4 เนี่ย คือเอามาหมดเลยโดยที่หนูไม่ได้กรองเลยอ่ะ มันไม่พอนะคะฉะนั้นหนูจะต้องกรองก่อนเนาะวางโครงเรื่องก่อนอย่างที่เราเรียนไปแล้วเมื่อคาบที่แล้วนะให้วางโครงเรื่องก่อนว่าหนูจะพูดเรื่องอะไรบ้าง
อืม
หนูจะเล่าถึงเรื่องอะไรบ้างเกี่ยวกับประวัติของเขานะคะ
โอเค งั้นอ่ะ อย่างนี้สุนทรภู่
เนี่ยอย่างเงี้ยมัน
อันนี้อาจจะต้องเนื้อหาจะเยอะเกินไป
แน่น มันแน่นไปอย่างนี้มันก็ยังแน่นไปนะคะ
แล้ว น่าจะมีผลงานอะรูปภาพผลงานที่เป็นประจักษ์
หนูทำหัวข้อทำหัวข้อให้มันเด่นหน่อย นะเอาเป็นถ้าหนูจะแยกเป็นหัวข้อแต่ถ้าหนูจะ คืออยากได้เป็นแบบเรียงความเรียงอย่างนี้เลยอ่ะหนูต้องกองก่อน ต้องวางโครงเรื่องก่อน ต้องวางโครงเรื่องก่อนว่าหนูจะพูดเรื่องอะไรแล้วหยิบเอามา ไม่ต้องแบบว่าเฮ้ยก๊อปปี้วางก๊อปปี้วางไม่เอานะคะ บางคนยังเป็นตัวที่เขาขีดแล้วก็มีหมายเลข1หมายเลข2อะไรเงี้ยนี้ไม่เอานะ
พยายาม ตรวจสอบผลงานของเราก่อนนะคะ ค่อยส่งเนาะไม่ต้องรีบ เพราะครูเชื่อว่าบุคคลที่หนูจะหยิบยกมา น่าจะเป็นบุคคลที่หนูชื่นชอบอยู่แล้วโดยเป็นการส่วนตัว ดังนั้นเราน่าจะรู้ประวัติเขาโดยคร่าวอยู่แล้วหรือเชิงลึก
ใช่ ใครอยากได้
มากกว่านั้นนะคะ
นายกรัฐมนตรีหนูก็หยิบมาได้ นะหรือจะเอาพวกนักธุรกิจ
เนาะได้หมดเลย
เถ้าแก่น้อย อายุน้อยร้อยล้าน
เฮ้ยเถ้าแก่น้อยก็นั้นไงที่ออกภาพยนตร์
ได้หมด
ใช่ไหมเคยดูไหม
ใครเอ่ย
เถ้าแก่น้อยอ่ะ เออที่ว่าพีคพัชราเขาเล่นเออ
นั่นแหละลองเข้าไป
เออ
search ดูข้อมูลใน Google ก็ได้มีขึ้นไหมเราหมดเลยมีประเภทที่แบบว่าทำเป็นประวัติแบบพอดีกับหนึ่งหน้า A4 ก็มีนะคะแต่หนูก็ไม่ควรจะหยิบของเขามาทั้งหมด
เนยเราควรจะหาอื่น
เนาะ
เพราะโดยเฉพาะบุคคลที่ยังมีชีวิตอยู่ณปัจจุบันนี้แน่นอนว่าในเว็บบางเว็บผลงานอาจจะไม่เป็นปัจจุบันเก็ตไหม บางทีผลงานค้างตึงตั้งแต่ปี64ตอนนี้ปีอะไรล่ะคะ
67
เออเขาอาจจะสร้างผลงานอื่นๆล่าสุดของล่าสุดมาอีกดังนั้นพยายามกลั่นกรอง
นักเขียนก็ได้นะลูกใครก็ได้ที่หนูรู้สึกชื่นชอบประทับใจ
เนื้อหาด้วย
ทั้งในประเทศและ
ต่างประเทศ
ต่างประเทศได้หมด
ได้หมดใครก็ได้นะคะ
โรงเรียนปลายทางถ้า หนูทำใส่ ของเรียนต้นทางให้ทำใส่ในแคนวาถ้าปลายทางก็หนูเขียนก็ได้นะคะ เขียนลงในใส่ในกระดาษ A4 ก็ได้เนาะหรือกระดาษแข็งๆหน่อยกระดาษ100 ปอนด์นะแล้วก็ตกแต่งให้เรียบร้อยนะแล้วก็
นำส่ง
เดี๋ยววันไหนนะ
วันที่30ไหมลูกเรานำเสนอทั้งอัตตะและชีวประวัติในวันเวลาเดียวกัน
วันที่ 30นะคะจะให้นำเสนอผลงานของตัวเองแบบสุ่ม สุ่มแบบเจาะจง <laughs> สุ่มแบบเจาะจงนะคะ ฉะนั้นผลงานของหนู ทำโรงเรียนต้นทางก็ส่งที่ครู ซิกเซนได้ส่งที่ครูได้
โอเค
โรงเรียนปลายทางก็ส่งที่คุณครูประจำวิชานะคะ
โอเค
แต่ว่าวันที่30หนูจะต้องมีงานมา
นำเสนอ
นำเสนอให้เพื่อนๆดูนะคะ
โอเค เฮ้ย สื่อสาร แต่ก็ได้เนาะทั้งชีวประวัติและชีวประวัติวันเดียว
วันศุกร์ วันอะไรวันที่3วันที่มัน
วันอังคาร
วันอังคารเหรอ
เนาะ น่าจะได้แล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวหยุดอีก3วันหนูก็เอาเวลา3วันนั้นนะ ทำงดเที่ยวแล้วเพราะที่เที่ยวอาทิตย์ที่แล้วไปแล้วอาทิตย์นี้ก็อยู่ทำงาน
เนาะอย่าเที่ยวเยอะลูก ไม่ดี
เที่ยวเยอะไม่ดีเปิดมาปุ๊บคาบที่2เรานำเสนอกันเลยนะคะ
<laughs> ถามว่าอย่าเที่ยวเยอะลูกไม่ดี อย่าเที่ยวเยอะลูกเพราะอะไรคะช่วงนี้หน้าฝนไงคะถ้าหนูออกจากบ้านหนูจะป่วย จริงไหม นั่นแหละครูเป็นห่วงสุขภาพ
ใช่ฉะนั้นเราอ่านหนังสือทำงานอยู่บ้านดีกว่า
ถ้าครูไม่ได้หยุด เธอก็อย่าหยุด โอเค ทีนี้หวังว่านักเรียนจะเอาอุปกรณ์หนูขึ้นมาและนั่งทำอัตชีวประวัติของคาบที่แล้วก่อน เอาประวัติตัวเองก่อน
เวลาที่เหลือนะตอนนี้นะคะ ของใครที่อัตชีวประวัติเสร็จแล้ว ให้หนูทำชีวประวัติต่อได้เลย วางโครงเรื่องก่อนเลยหาก่อนว่าเราจะเลือกใคร
เนาะ
นะคะเราชื่นชอบใครแล้วเราไปเซิร์ชหาประวัติของคนคนนั้นแล้วมาวางโครงเรื่องว่าหนูจะพูดเรื่องของเขาอะด้านไหนบ้าง
อย่างไรบ้างเนาะ
นะคะ เราจะยกย่องชื่นชมหรือเราจะอะไรตามที่คุณครูซิกเซนอธิบายไปเมื่อตะกี้นะคะส่วนโรงเรียนปลายทางหนูก็หาข้อมูลเขียนได้เลยนะลูกทั้งอัตชีวประวัติและชีวประวัตินะคะ
ตกแต่งได้อย่างสวยงามเนาะเพราะในแคนว่าตอนนี้เราใช้แบบโปร เด็กๆทุกคนใช้โปร อ้าว แบบโปรอ่ะ ก็ที่ครูคอมเขาสอนสมัครอ่ะคือแบบโปรใช่ไหมที่มันเขียนว่า edu อ่ะ education หนูอะฟรีหนูอะโปรพี่อะโปรยัง โอเคอ่ะเริ่มลงมือเลยจ้า
เรียกว่าอะไรนะ ไม่เพลงอ่ะเขาเป็นครูโบอ่ะ ความจริงประวัติมีเยอะนะแต่ว่าครูไม่ได้เก็บผลงาน เอาไว้เลย ประวัติของพี่เขาอะ ได้เก็บผลงานเขาไว้เลย มีเยอะ เอาได้พี่ไปหา
เอาใครก็ได้ที่คิดว่าบุคคลอื่นน่าจะรู้จักอย่าง นักธุรกิจที่ไฟแรงที่สุดนะตอนนี้ก็ต้องยกให้เลิฟโพชั่นอย่างเงี้ย ก็ได้หรือจะเป็นพี่กรณ์ไม้กวาดก็ดังแล้วนะคะตอนนี้ พี่กรณ์ไม้กวาดก็ดังนะคะดังมากใน TikTok นะคะใน TikTok แต่ว่า พี่กรณ์ไม้กวาดอาจจะไม่มีประวัติ พี่กรณ์ไม้กวาดที่ประสบความสำเร็จตอนนี้เพราะ พี่เขาขายไม้กวาดตรงนั้นพอดีค่ะเงี้ยได้ไหมไม่ได้ อาจจะเป็นบุคคลอื่นเนาะ เด็กๆ วันนี้คาบ9เราอยู่ที่นี่เนาะ เพราะว่าห้อง115ปีไม่ว่างนะคะ